วัดหน้าพระธาตุเป็นวัดที่อยู่ในเขตบ้านพระนอนจักรศรีวรวิหาร อยู่ห่างจากวัดพระนอนจักรศรีไป 1.5 กิโลเมตร ภายในวัดจะมีวิหารหลวงพ่อทันใจ ให้ได้กราบไหว้และบูชา แต่เดิมชาวบ้านได้เรียกวัดนี้ว่าวัดหัวเมือง ต่อมาในรัชกาลที่ 4 ได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นวัดหน้าพระธาตุถึงณปัจจุบันนะครับ วัดหน้าพระธาตุถูกสันนิษฐานว่าสถานที่บริเวณนี้จะเป็นสถานที่ตั้งของเมืองสิงห์บุรีเก่า ที่ยังมีร่องรอยของโบราณสถาน คือองค์พระปรางสูงประมาณ 8 วา ที่เป็นลักษณะของสถาปัตยกรรมแบบสมัยโบราณอยุธยาตอนปลาย โดยได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2478 นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สวยใช่ไหมล่ะ ถ้าดูจากในคลิปวิดีโอแล้วบรรยากาศข้างในก็น่าจะร่มรื่นมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหมดโควิดแล้วก็อย่าลืมไปท่องเที่ยวกันด้วยนะครับ วันนี้นักการตลาดรุ่นใหม่ของจังหวัดสิงห์บุรี ผมนายนนทวัฒน์นกศรีและ Thapakorn Seehakrai ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ